บรรยากาศโคตรดีอะครับ ท่านผู้ชม ดูอือใครว่าอยู่เนี่ย ตาย ตายเบิดพี่น้อง ฮ่าดีแท้นอบ้านเฮาข้างหลังไม่ต้องสงสัยนะคือรถที่ผมขี่มาเองแหละน้องบอกว่าโอ้อกหักว่าหักบ่เป็นนี่ละบ้านเฮามันก็งามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็ ฮ่าธรรมชาติสองทาง ปล่อยให้ธรรมชาติสองทาง แล้วก็จะดับไปกับแสงอาทิตย์ยามแลง งามงามแบบนี้ สุดยอดอีหลีว่ะพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง ธรรมชาติยามแลง นี่ล่ะบ่มีหม้องใดงามเท่าบ้านเราเลย ได้อยู่บ้านเราก็ถือว่าโชคดีได้อยู่บ้านเรา ธรรมชาติก็งาม ผู้อยู่ไกลก็คิดฮอดบ้าน อยากมาบ้าน มาเบิ่งเรือนในมื้อปีใหม่ ซุคนก็อยากเมือเรือนล่ะ เราบ่รู้ดอกว่าทางบ้านเราเป็นจั่งใด แต่ทางบ้านเราก็งามกันล่ะ ในเมืองมันเมืองแสงสี อยู่นี่มันเมืองแสงไฟไต่กบ มันก็งามคือกันล่ะ ธรรมชาติ ดินแดนอีสานอันแห้งแล้ง มีแมงบินตำตาไฟในตอนเช้า มีแมงหมี่และตอนคืนมีแมงเม่า ในตอนเช้ามีคนออกหายามหนู บ้านเรานั้นเป็นหมู่บ้านที่แสนสุข บ่มีทุกข์